มากันแล้วครับ มากันแล้วหลังจากที่เรารอตั้งนาน นู่นครับเริ่มมากันแล้ว นะครับผมมารออยู่นี่คนเดียวตั้งนาน นะครับเอาเดี๋ยวจะทำการใส่ กระจังหน้าให้กับ คันนี้นะครับ มาดูกันว่า จะใส่ได้ทุกตัวไหม นะครับผม สวัสดี ปีใหม่แล้ว เด็กกันกิบพอเห็นว่ะ โอ้ ยิ่งดึงออกมาละ ไม่ควร เออกระจังหน้าแล้วนะ แงะแงะออกอย่างเดียว หมดยังจ้ะ เป็นตัวนี้ เช้ามากวันนี้
สาวทำไมตื่น
โอ้ฮันตื่นนี่สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ครับผม อิหยังล่ะน่ะ โอ้ สวัสดีแล้วก็ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทำการใส่250นี่ โอ้ กิฟนะครับ
ตามผู้ตามนะ
กิฟโตดีครับหลังจากที่ชนกันมาครับ ชนกันมา ชนกัน ช่วง อาทิตย์ที่แล้วนะครับผม เอากระสิทำการใส่กิฟเข้าไปครับที่นี่ แล้วมีตัวใดเนี่ยเลยพี่น้องก็ใส่ไป ข้อบ่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่จังซี่ก็เด้อสันเด้อสันบ่พ่อ ใส่เบิดทุกตัวบ่ได้เด้อ ต้องใส่ให้มันล็อกขางบัดนี้เอา นั่นชิบหายไปแล้วหนึ่งตัว ชิบหายท่าสปอร์ต
ห้างบ่
เออดันแห้งพด ต้องค่อยเคาะเถอะ ไปละ น่าจะพ่ออยู่ดอก มันหนา นี่ขนาดยี่ห้อดีเด้นี่ สั่งมาให้ รู้สึกว่าจะแน่นหนาอยู่ดอก เหลือป่ะ เหลือ ตัวนี้มัน แนวมันของเทียมเนาะอันกระจังหน้านี่มันเป็นของเทียมนะเขาเจ้าซื้อมาใส่ เอามันก็เป็นของแต่งของแท้มันบ่เป็นสิเด้ ของแท้มันใส่ปั๊บเข้าเดียว
ยังนะ
ยัง เอา นิว โอ้ก็มาได้มื้อนี้ โอ้เตี๋ย
บ่อยู่เล่นโทรศัพท์อยู่เฮียน
มันหนา
เอาละ เอาได้แล้ว
โจ๊กกูบ่เป็นหยัง โจ๊กกู ฮะ
บางคนเรียนแล้วบางคน ขาย โอเค
โจ๊กกูหนีบ่เป็น
หนาเขาก็
แลนด์ติ้งไป เอากลับมารอแล้ว
เยี่ยม
เรียบร้อยครับกลับมารอแล้วพี่น้อง แล้วเราเจ้าของรถคุณ โอเค โอ้ นี่หวัดเป็นจุดสามารถ ที่ใช้ผู้ที่ชนอยู่ อ่ะเรียบร้อยครับผม หลังจากที่ ใส่กิ๊บเข้าไปแล้วนะครับ
คนนี้เอาใส่ไปไหนเลยนะ
ฮะ ฮะ
สองคน
เขาว่าได้บ่
มันอันนี้มันหนาแฮะ
หูหักแล้วเลย
อันนี้มันหนา
หูมันแตก
ฮะ บ่ใส่ตัวล่าง
เอาไว้ท่านมาใส่
เอาเรียบร้อยครับผม ใส่เข้าไป ไปทำการ รถดำรถแมคโครกับมากัน เกือบครบแล้วครับขาดอยู่ขั้นเดียว ขาดอยู่ของเถ่าแก่แสงเถ่าแก่แสงมาว่านหอดบ่ เฮ็ดอีหยังอยู่เถ่าแก่แสง ฮะ เสร็จหน้ารถ เฮ้ยเปิดกระจกแล่นขี้ฝุ่นหลายๆก็ล่องเบิ่งแล้ว ผ่าดิล่ะ ผ่าซุปน้ำมาเสร็จ นี่ครับหลังจากที่ชนกัน นะครับ ชนกันกับรถปิกอัพก็ เกิดความเสียหายไฟหน้าแตก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับนานๆไปลักปลาเพื่อนนี้ได้เลย เจอกันไหมครับผม